สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวเก่าแต่เป็น meta ใหม่ครับก็จริงๆ meta มาประมาณ 2-3 อัปเดตละแต่ว่าในช่วงอัปเดตที่ผ่านมามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจก็เลยแบบค่อนข้างจะกลบเรื่องของไอ้ตัวนี้ไปแบบเงียบกิ๊บไปเลยนะตัวนี้นะ ก็แต่มารีวิวซะหน่อยคือมันเก่งขึ้นจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าแบบสามารถสุ่มมาเอาไปเล่นได้แทบทุก raid เลยนะครับผมไปลงประตูอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นได้หมดเลยนะตัวมันเก่งขึ้นจริงๆนะฮะก็ตัวที่เราพูดถึงนะครับจริงๆดูชื่อคลิปก็รู้แล้วมั้งพิมพ์ไปเลยครับ LI ครับผมในเกมมันจะชื่อว่า limilia นะครับผมแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยจากเรื่อง Re:Zero นะครับมันชื่อเอมิเลียครับผมตัวนี้ผมก็เคยทำเวลไว้175แล้วทำไว้นานแล้วไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือตัวมันเก่าแล้วนะฮะตัวมันเก่าแล้วแต่ว่ามันเพิ่ง buff มานะ buff มาประมาณเมื่ออัปเดตก่อนหน้านู้นนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วอัปเดตไหนคือลืมไปเลยอ่ะ เนี่ยมีแบบอัปเดตดาไซมาอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหตัวเฟี้ยวฟ้าวคือมันเยอะฮะมันหลายอย่าง ไหนจะทั้งอีกอะไรอย่างนี้นะฮะก็ มันก็เลยลืมไปเลยนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเผื่อน้องๆแบบหลายๆคนแบบว่าไม่รู้จะสุ่มตัวอะไรดีก็สุ่มตัวนี้มาเล่นได้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู raid สัก raid หนึ่งแล้วกันเอาเป็น raid ไหนดีเอาเป็น raid ที่ ทางมันยาวๆหน่อย raid ทางยาวๆผมนึกออกแล้ว raid ต่างหูแล้วกันก็สำหรับเอมิเลียนะครับผมนะก็ buff มา buff skill มา buff damage มานะครับ skill ของเอมิเลียเนี่ยเวลากดนะครับมันระเบิดทั้ง map นะทำ damage 85 ล้านเลยนะครับโอเคโอ้ raid นี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันธาตุมืดใช่ไหมเอ้ยธาตุแสงธาตุแสงเราใช้ตัวธาตุมืดชนะอยู่แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นแบบท้ายๆหน่อยนะ ก็สำหรับเอมิเลียนะครับเราใช้ตังค์40,000 45,000นะครับในการอัพเพื่อได้ skill นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเล่นแนวทางการเล่นนะครับคือหาตังค์ให้ได้ 45,000ครับแล้วก็ระเบิดระเบิดระเบิดรัวๆเลยครับผมแค่นั้นแหละ คือเรียกได้ว่าเล่นง่ายมากนะมีตัวนี้คือเอามาเล่นง่ายเลยนะครับ มันก็คล้ายๆ skill ของหนอนโทจินะแต่ว่ามันจะดีกว่า skill ของโทจิตรงที่ว่ามันไม่มี global cooldown นะครับมันสามารถแบบคุณวาง8ตัวก็ระเบิด8ตัวได้เลยนะ เรียกได้ว่าแบบใช้คุ้มเลยนะครับ ก็น่าจะแบบเอาไปประยุกต์ลง raid เพนอะไรอย่างนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวนะคุณผู้ชมก็ลองไปประยุกต์กันดูฮะคือมันระเบิดได้รัวๆนะครับยิ่งถ้าเป็น raid 19 wave เนี่ย raid 19 wave ปกติมอนมันเลือดสูงสุดอยู่ประมาณ 10-20 ล้านนะคุณผู้ชมซึ่งระเบิดตาย 100% นะครับเรียกได้ว่าแบบมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะใน raid 19 wave แต่ถ้าเป็น raid แบบ 15 wave เนี่ยเลือดมันก็จะเยอะขึ้นหน่อยนะก็คืออย่าง wave 15เนี่ยเลือดมันจะอยู่ประมาณ200ล้านนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีนะผมว่าโอเคเดี๋ยวผมจะวางตรงไหนดีอะ ผมพลาดแล้วผมวางไกลเกินอะ เอาเป็นว่าอ่ะขยับตัวนี้มาตรงนี้โอ้โห คือฟาร์มตังทีแม่งห่างกันเป็นโยชน์เลยนะโอเคผมคูณ3ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยวางตัว wave ท้ายๆหน่อย แบบว่ามอนมาหลังๆหน่อยแล้วกัน ช่วงต้นอาจจะลำบากนิดนึงนะคือเพราะว่าผมจะมาเน้นรีวิวเจ้าเอมิเลียนะครับผมแล้วผมไม่ได้ใส่ orb ให้มันด้วยโอ้โหแย่จัง โอเคผมต้องสแปมแอตตาแล้วอ่ะ นี่ผมสแปมไปเลยนะไม่คิดอะไรนะฮะ แล้วก็ไอมิเลียวางให้มันแช่แข็งหน่อย ค่าวางมัน300เองคุณผู้ชมแล้ว damage มัน 7,000 นะตอนวางอ่ะ เรียกได้ว่าแบบคุ้มมากเลยนะ ใช่ปะ damage 7,000 ปะ7,000 นะฮะค่าวาง300 damage 7,000เฟี้ยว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  โอเค wave หน้าน่าจะกดระเบิดได้ละ เดี๋ยวผมวางเอมิเลียตรงนี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดระเบิด เนี่ยอัพตันเลยครับเห็นปะใช้ตังค์ 45,000 ครับผมระเบิดได้เลย <laughs> เนี่ย โอ้ easy เลยคุณผู้ชม เอาผมวางเอมิเลียเพิ่มเลยครับจะได้ระเบิดเพิ่ม อ่ะระเบิดไปอีก เมื่อกี้ตัวโคนมันน่าจะแตกฮะระเบิดเข้าไป โอเคระวังเอมิเลียรัวๆเลยคุณผู้ชม เนี่ยแล้วดูตอนนับตันนะคุณผู้ชมเดี๋ยว ตอนนับตันนะ damage 800,000นะครับตี5วิเนาะระยะ90วง AOE ก็ถือว่าโอเคนะแต่หลักๆแล้วความโหดของมันเนี่ยก็คือ skill ระเบิดนะครับมันระเบิดได้แบบ รัวเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยสามารถแบบวาง หลายๆตัวแล้วรอระเบิดทีเดียวก็ได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติระเบิดทีเดียวเนี่ยแบบว่าวาง8ตัวแล้วระเบิดทีเดียวนะผมสมมุติให้นะเดี๋ยวผมคำนวณให้แป๊บนึง ขอวางให้ครบก่อน อันนี้ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการ review ที่แปลกนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยดูวิธีการ review แบบนี้นะครับก็ช่องผมเป็นแบบนี้แหละเรามา review แบบใช้งานจริงนะฮะเราไม่ค่อยชอบ review แบบว่ามานั่งดูเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ถ้าใครชอบแบบนั้นสามารถหาดูช่องอื่นได้เลยนะเราไม่ห้ามกันนะครับ โอเคตรงนี้ก็ เราก็รอมอนออกมาก่อนครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ท้ายคลิปแป๊บนึง คือ ตรงนี้รอมอนออกแล้วก็กด ทีเดียวฮะ เห็นไหมคือสังเกตไหม wave 15เนี่ยเลือดมอนมันจะอยู่ประมาณเนี่ยมี50ล้าน150ล้าน200ล้านแล้วแต่ด่านนะสุดมันจะสุดอยู่ประมาณ200นิดหน่อย200-300ล้าน เด็ด15 wave มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคตอนนี้บอสออกมาแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมระเบิดรัวๆเลย ระเบิดไปเลยเนี่ยระเบิดได้เลยนะฮะคือมันไม่มี global cooldown นะคุณผู้ชมดูดิเห็นปะ ตายหมดแล้ว จบแล้วเนี่ย เอมิเลียโกงวะ โคตรโหด ตัวโหดจัดเลย โอเคมาเดี๋ยวผมคำนวณ damage ให้นะครับถ้าเกิดเรากดเอมิเลีย8ตัวพร้อมกันแบบเรียงกันเลยเนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็85ล้านครับ damage ระเบิดตัวหนึ่งมัน85ล้านนะคุณผู้ชมทั้ง map นะครับ คูณ8 680ล้านนะครับผม ก็เรียกได้ว่าแบบ คือถ้าเป็น raid แบบว่า raid 15 wave ทุก raid เล่นได้หมดนะครับแพ้ธาตุชนะธาตุไม่ต้องสนเลยฮะระเบิดระเบิดไปเลยครับ ยังไงก็สบายครับเล่นสบายขึ้นนะครับเล่นสบายไม่ใช่ขึ้นเดี๋ยวสบายมากเอ้ยหัวหนวดดำมาก็ไม่ได้วางด้วยนะระเบิดอย่างเดียว ถือว่าเฟี้ยวเลยนะคุณผู้ชมใครยังไม่มีก็ไปสุ่มกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น raid แบบ19 wave เนี่ยก็สามารถเอาไว้ใช้แบบเคลียร์ตัวกิกกี้ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูสักด่านหนึ่งแล้วกันโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมจัดไปเพื่อจะไปลงไอ้ raid 19 wave แล้วกันนะครับผมก็ raid ที่ผมเลือกก็เป็น raid เมเรียวรัสแล้วกันครับทางมันไกลดีครับผมจะได้แบบว่ารีวิวการระเบิดแบบตุ้มๆฮะ ก็ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยโอเคคุณผู้ชมมาถึงก็เดี๋ยวผมวาง Speed Wagon ก่อนเลยครับผมคูณ3ไปเลยคูณ3ไปเลยดูเด็ดเผ็ดมันดูดันไม่เกรงใจใครถ้าผมจำไม่ผิด raid พวกนี้นี่มันจะติด limit ก็ wave แรก wave 8อันเนี้ยคือเหมือนกันทุกด่านฮะ wave 8จะติด limit แล้วก็ หลัง wave 8ก็11 13 15อะไรอย่างเงี้ยแม่งติดแทบทุก2 wave อะด่าน3ทางอะนะตัวมันเยอะ เดี๋ยวตรงนี้ผมคูณ1นะครับเดี๋ยวมอนชนบ้านก่อน เอ๋มา ไส้แตกฮะวางไอจังครับผมแม่มันเงียบจังโอเค ลุยลุยฟาร์มตังอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมได้ตังก็อัพตังได้ตังอัพตัง ใช้เงินต่อเงินนะฮะแล้วก็อย่าลืม buff ด้วยนะ อันเจโร่เราจะได้ตีแรงๆนะครับแล้วก็ฟาร์ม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 ก็สำหรับการอัพการที่แบบว่าเราจะไม่ติด limit นะเราต้องมีเอมิเลียตันตอน wave 8นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน wave นี้นะครับพอเราอัพตัวเงินเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัววางเอมิเลียเลยครับแล้วก็เดี๋ยวอัพยาวๆเลย กดรัวๆไปเลยครับกดรัวๆไปเลย เนี่ยเดี๋ยว wave หน้าอัพได้อีกนะฮะ เหลือตังค์นิดหน่อยสามารถอัพตังค์ได้นะคุณผู้ชม นี้ถ้าอัพได้อัพครับผม แต่อัพเอมิเลียให้มันเป็นอัพเกรด6ก่อนนะ โอเค นี่แล้วก็เตรียมตัวระเบิดเลยครับเนี่ยระเบิดเลยเสร็จแล้ว เอา Speed Wagon ต่อครับไอจังต่อเลยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะติดอีกทีหนึ่งก็ wave 11เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวอัพ speed ต่อครับ อัพไอต่อครับ เดี๋ยวผมวางเอมิเลียไว้ด้วยดีกว่า เพื่อจะได้แบบว่าเตรียมกดรอบหน้าฮะ <laughs> กดรอบหนึ่งวางตัวหนึ่ง ตรงนี้เอาไป wave 10ใช่ไหมยังไม่ได้ใช้ โอเค wave หน้าครับได้ใช้ละเพราะฉะนั้นผมอัพไปเลยนะ เดี๋ยวอัพไปเลยครับ ตรงนี้ก็พอขึ้น wave 11ก็ผมกดเลยไหม กดเลยก็ได้แหละแล้วก็ค่อยอัพตัวเงิน จะได้ไม่ติด limit ก็พอกดไปแล้วเนี่ยก็เตรียมวางตัวใหม่ฮะ เราเรียกวางไว้รอเลยเดี๋ยวอัพ speed ก่อน อัพไอไม่ได้โอเคอัพไอไม่ได้ก็อัพเอมิเลียรอเลยครับ <laughs> ก็คือถ้ามันติด limit ปุ๊บอะกดเลยประมาณนั้นสูตรผม อัพไป speed ไอ ติดปุ๊บกดปั๊บติดปั๊บกดปุ๊บ แค่นั้นแหละ Wave 14ครับ up speed ครับ up ไอครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นติด limit เมื่อไหร่ผมกดระเบิดแล้วผมก็ ค่อย skip wave ฮะเนี่ย ผมกดระเบิดเลย แล้วก็ skip wave แค่นี้แหละ <laughs> wave 15ครับ Speed Wagon ตันครับ ไอจัง ไอจังก็ตันแล้วก็เดี๋ยวผมวางเอมิเลียไว้ระเบิดอีกตัว แล้วก็ผมเริ่มวางปลาหมึกครับ อย่างที่ผมบอกถ้าขึ้นติด limit ปุ๊บผมกดระเบิดติด limit ปุ๊บกดระเบิด อ่ะแล้วก็อย่าลืมวางไอเซนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้ามาทรงแบบนี้มันจะชนบ้านใช่ไหมไม่ต้องรอติด limit ก็ได้ฮะระเบิดไปเลย <laughs> ถ้ามันจะชนบ้านก็ระเบิดไปเลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องรอติด limit ฮะ บอลจะชนบ้านอยู่แล้วยังมาห่วงติด limit ก็ไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะ แล้วน้องหมึกผมตันแล้วด้วย เดี๋ยวเตรียมตัวระเบิดอีกรอบหนึ่งครับ ว่ามันเหมือนมันจะชนบ้านแล้วเนาะ ระเบิดครับ แล้วก็เดี๋ยวระเบิดอีกตัวหนึ่งตอนบอสออก แล้วก็อย่าลืมถอนตังค์ด้วย ก็ up กด skill ขึ้นมาไว้เลยครับ ไอเซนนี่เดี๋ยวผมขี่เลยเดี๋ยวผมจะไปโคลนบอสตรงนู้น เอมิเลียนี่ น่าจะได้ระเบิดอีกรอบหนึ่ง เหมือนมันจะชนบ้านว่ะผมขออนุญาตระเบิดก่อนรอบหนึ่งฮะแล้วก็ เดี๋ยวรอลูกน้องออกมาให้หมดครับ ลูกน้องออกมาหมดละไปเดี๋ยวผมขี่ไอเซนไปโคลนบอสก่อน ปั๊บนี่โคลน2ตัวพอครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะเน้นระเบิดตุ้ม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 อย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะเราไม่ต้องมานั่งตีมอนแล้วนะครับยุคนี้ <laughs> เราไม่ต้องมานั่งตีมอนอีกต่อไปแล้วนะครับยุคนี้นะ จบละ โอเคคุณผู้ชมก็ นั่นแหละอย่างที่คุณเห็นนะครับ นี่ก็เป็น meta ใหม่นะครับผมเอมิเลียนะครับตัวนี้ แล้วก็ความสามารถของเขาตีเวลาตีธรรมดาก็ติดแช่แข็งด้วยนะครับสามารถไปเล่นกันได้ ตัวมันหาได้ในตู้ Z นะครับในตู้ Z มีนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาแล้วมั้งผมก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ ถ้าคนเล่นเก่าๆก็น่าจะมีกันแหละก็เรียกได้ว่ากลับมาแบบโคตร meta นะครับ แต่ก็ โคตร meta ก็จริงนะแต่ว่าข่าวมันก็เงียบๆนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเลิกเล่น All Star กันไปหมดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาอันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลยนะคือ มันมีหลายสิ่งใน All Star ที่มันน่าสนใจครับจนแบบว่า กบเจ้าตัวนี้ไปหมดเลยนะตัวนี้ก็เลยแบบหายเงียบไปเลยนะฮะก็วันนี้ผมทำให้แล้วนะเอมิเลียนะครับโหดจริง confirm ใครยังไม่มีก็ไปจัดกันได้นะครับผมมือใหม่สุ่มมาไม่เสียใจแน่นอนนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย